สวัสดีครับผม ช่องหนุ่มน้อยลั่นทุ่งนะครับ เจ้าล็อกตัวเขียวครับผม อ๋ออยู่กับซานี่200ครับตัวนี้แรงจริงครับผม งาน2 วันเที่ยวครับ จราจรติดขัดครับผมข้างหน้าไม่มีที่หลบกันนะครับ ไปดูข้างหน้าครับรถเยอะพอสมควรครับได้ยินว่า30กว่าคันนะผม รถแมคโครตัวเดียว เอายังไงจันทิมนี่ รถหลายครับผมกับเข้าใจอยู่บางคนก็อยากฟ้าวออกไปบางคนก็ฟ้าวอยากเข้ามาครับ ยังมาจ้าเอกันอยู่นี่ครับผม ขาเหรอครับเอา จังคักบอบักสัง เดี๋ยวละตกข้างทางแล้วครับ เอิดเอิด เอิด ว้ายเรียบร้อยแล้วเป็นจังซี่ จัดจัด เอิด เอิด ขึ้นมาขึ้นครับจะขึ้นนี่ไปนะ เรียบร้อย เรียบร้อย อาการนี้รู้เรื่องครับผม โอ้คือลั่นนะวะวะ คนลั่นนะ มาครับผมมาดูฝั่งนี้ครับผม ลงหลายบ่ โอ้โห จำเมียบเลยครับผม นั่นน่ะคือล้มบอลใช่ปะ ขึ้นได้บ่ล่ะเนี่ย <laughs> ทำกินไปเด้อปะ ตังแล้วครับผม อ้าว ลงสวย ไหลกาดครับผม มาครับผม จะขึ้นได้ไหม ไม่มีที่หลบกันครับรถเยอะครับผม คนอยากเข้าก็อยากเข้าคนอยากออกก็อยากออกนะครับ เดี๋ยวรถออกไปก่อนนะผมไล่รถออกไปก่อนนะครับรถเยอะครับผม บิดบ่ล่ะ นิดเดียวโอ้ย เนาะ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 ปลาเดินไหนอีกหน่อยได้ปะครับ พอกันคันนี่ โอ้ โอ้ไล่รถได้ครับผมจราจรติดขัดครับ ไล่ไปเลย4 คันรวด จะคุมเอาขึ้นนะครับ รถแมคโครไม่ว่างครับผมโน่นติดตักดินอยู่ครับผมแมคโคร เราก็อยากขึ้นครับผม พี่แล้วทำมาลองรุ่นพี่ <laughs> โอ้ยแล้วละของ ติดท้ายยากแล้วครับ ติดท้ายยากครับ ไปแต่ท้ายลงไปผีรถเป็นยังเอานากันไปบุญเลย ปั่นเลย <laughs> เอาแล้วท้ายยากมาแล้ว <laughs> แตนมาละ งวดกูซะแตนก็ได้ บอกคือมาผมมา นี่ก็ไหนมีสลิงบ่นี่ ยังคักบ่ บ่ลมเด่น ไล่รถไปแล้วครับผม เจ้า ป่าเขาอยู่ยังไงครับผม มาครับผม ดูก๊อกสองก๊อกสอง เจ้าเดก้า195ของเราครับผม195 205แรงนะคันนี้ไม่มั่นใจครับผม อ๋อถอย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 อย่าบิดพุ่มเนี่ยบ่ครับ น่าจะบิดตรงนี้ครับผม ดูดไปแล้วดูดไปแล้ว เกียร์ถิ่มเลยมันใส่
ดึงออกเป๋ออกหมดเลยเป็นปล่อย เป็นปล่อยซื้อนี่ไม่ได้ดึงเป๋ออกหมดเลย
ขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> โอ้ พากันเล่นท้ายยากเลยเว้ย โอ้ แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วเล่นท่ายากกันไปเลยครับ โอ้ยหอนแดด <laughs> อ่ะถอยครับผมถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ถอยสักหน่อยก่อนว่า
เออถอยแบบนี้
ถอยถอยถอยมาที่ถอยถอย
เออ
เดินหน้าเดินหน้าหน่อยเหยียบมันเตะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
แกสติมันดิผู้ยันก็ยันนะครับ โอ้ เอาจัดไป